คำที่แสดงถึงสถานที่ซึ่งแบ่งออกเป็น2รูปแบบได้แก่ ด้านซ้ายนะคะ ไม่อยู่นิ่งเคลื่อนไหวไปยังสถานที่แห่งนั้น อย่างเช่นคำว่า inn hjem ned ส่วนทางด้านขวาจะเป็นแบบอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหวณสถานที่แห่งนั้นตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็น ute hjemme ไปจนถึง der หลักการจำก็คือถ้าอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหวคำศัพท์ส่วนใหญ่จะมีอักษร a ต่อท้าย ยกเว้นบางคำเท่านั้น อย่างในนี้ก็อย่างเช่นคำว่า her der ที่ไม่มีนะคะ แสดงถึงอาการไม่อยู่นิ่งในประโยคก็จะใช้ร่วมกับคำกริยาที่แสดงถึงอาการไม่อยู่นิ่งมีการเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันเช่นคำว่า å skulle å ville å gå ทั้งหมดนี้เป็นคำกริยาที่แสดงถึงการเคลื่อนไหว หรือ å dra ที่หมายถึงไปที่เดินทางออกจากละทิ้งเข็นฉุดลากก็ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนแสดงถึงอาการอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหวณสถานที่แห่งนั้นในประโยคก็จะใช้ร่วมกับคำกริยาที่แสดงอาการอยู่นิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันเช่นคำว่า å være å bo ถ้าเป็น å være เป็นรูปกริยาส่วนคำที่แสดงถึงการปัจจุบันก็คือ er อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำกริยาที่แสดงถึงการอยู่นิ่งๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคเลยค่ะ ประโยคแรก Hun skal ut หล่อนจะออกไปข้างนอก ก็คือมีการเคลื่อนไหวณขณะนี้อยู่ข้างในแต่กำลังยักย้ายส่ายสะโพกพาตนเองออกไปข้างนอกไม่งงนะ ประโยคถัดไป Han er ute เขาอยู่ข้างนอก ตอนนี้อยู่ข้างนอกก็อยู่เฉยๆนะคะไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหน De går inn พวกเขาเข้าไปข้างในกำลังพาร่างกายของตนเองเดินเข้าไปข้างใน Hun er inne หล่อนอยู่ข้างใน De går hjem พวกเขากลับบ้าน ภาพนี้คุณแม่กับคุณลูกกำลังเดินกลับบ้าน Hun er hjemme หล่อนอยู่ที่บ้าน Hun skal opp หล่อนขึ้นไปข้างบน ผู้หญิงคนนี้ได้พยายามพาตนเองปีนบันไดขึ้นไปข้างบน คือการเคลื่อนไหวจากข้างล่างไปข้างบนค่ะ De er oppe พวกเขาอยู่ข้างบน ณ ตอนนี้อยู่ข้างบน ยังไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหน Han kommer
Hit.
เขากำลังมาที่นี่ ย้ายจากที่นั่นตรงนั้นมาที่นี่ Han er
Her.
เขาอยู่ที่นี่ จากตัวอย่างที่ผ่านมาสังเกตได้ว่าถ้าอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหวคำศัพท์จะมีตัวอักษร
A.
ต่อท้าย แต่คำนี้ไม่มีอักษร
A.
ต่อท้ายค่ะ ก็เป็นคำยกเว้นไปค่ะ Han går
Dit.
เขาไปที่นั่นเคลื่อนไหวไปค่ะ Han er
Der.
เขาอยู่ที่นั่นตรงนั้น อยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวไปไหน คำนี้ก็ไม่มีอักษร
A.
ต่อท้ายเช่นกันค่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้ว ถามว่าประโยคนี้ต้องใช้คำไหน มีคำตอบให้เลือกระหว่าง
Her.
หรือ
Hit.
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ติ๊กตกติ๊กตกติ๊กตก
Her.
นั่นเองค่ะ เพราะอะไร ประโยคนี้มีคำว่า skal อยู่ด้วยก็จริง ซึ่งทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย โดย ว่าและเป็นคำกริยา แปลประโยคได้ว่า ฉันจะอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้
Her.
ค่ะ ตอบถูกต้องทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ